สนับสนุนโดยยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง4เม็ดมีจำหน่ายที่7ซเว่นอีเเท่านั้นส่วนใหญ่ใครคุมกำลังนะครับใครคุมกำลังแล้วพระองค์ท่านจะโปรดเกล้าให้เป็นราชองคลักษ์ราชองคลักษ์ออกจะมี2ประเภทราชอ,องคลักษ์ประจำนะครับราชอ,องคลักษ์ประจำนั่นก็คือประจำอยู่ในวังเลยนะครับทำหน้าที่ประจำในวังเลยส่วนราชอ,องคลักษ์ที่วลปอลลอย่างแม่ทัาภาคสองอันนี้ คือพวกประจำอยู่หัวเมืองครับภายหลังมีพระบรมราชโองการปรดเก้าปกระหม่มให้ในายทหารสัญญาบัตรและนายตำรวจชั้นสัญญาบัตรแต่งตั้งเป็นนายทหารราชองครักษ์พิเศษและนายตำรวจราชองครักษ์พิเศษหนึ่งในนั้นมีพลโทบุญสินภาคกลางแม่ท่าภาคที่2ที่กำลังจะเกษียณอายุราชการในวันที่30กันยายน2568 ล่าสุด28กันยายน2568พลตํารวจโทรเรวัตกลิ่นเกษรอ,อดีนายตำรวจสำนักง,งานตำรวจแห่งชาติไลฟ์สดถึงกรณีดังกล่าวระบุว่ากรณีทหารราชอ,องครักษ์พิเศษท่านสังเกตดูทหารตำรวจที่ไหลขวาจะมีเครื่องหมายกลมๆเขียนว่าวาปร,รอแปลว่าเป็นราชอ,องครักษ์ส่วนใหญ่ใครคุมกําลังพระองค์ท่านจะโปรดเกล้าให้เป็นราชอ,องครักษ์ก็จะมี2ประเภทประเภทแรกคือประจําอยู่ในวงังส่วนประเภทที่สองอย่างแม่ทัพภาคสคือพวกประจําอยู่หัวเมืองคุมกองกาลัง เดือนหนึ่งจะไปเข้าเวรถวายงานครั้งหนึ่งอ๋อแม่ทัพภาคสองใช่ไหมครับได้รับโปรดเก้าเป็นนายทหารราชอ,องครักษ์พิเศษครับคืออย่างนี้ครับกรณีนายทหารราชอ,องครักษ์พิเศษเนี่ยส่วนใหญ่นะครับที่มีดูท่านสังเกตดูทหารตำรวจที่แต่งเครื่องแบบนะครับที่ไหลขวาเนี่ยนะครับ ที่ไหลขวาจะติดไม่ใช่เป็นเครื่องหมายดาวยศนะจะเป็นเครื่องหมายกลมๆครับข้างในจะเขียนวปรรนะครับอันนั้นคือเป็นราชรองครลักษ์ทหารเขาเรียกราชรองครลักษ์นะครับถ้าตำรวจเขาเรียกตำรวจราชสำนักนะครับตำรวจราชสำนักถ้าเป็นทหารเขาเรียกราชจองครลักษ์นะครับราชองครักษ์นะครับรก็บกไปเข้าเวรนกันครับวนกันไปเข้าเวรนนะครับ ส่วนใหญ่ใครคุมกําลังนะครับใครคุมกําลังแล้วพระอ,องค์ท่านจะโปรดเกล้าให้เป็นราชองคลักษ์ราชองคลักษจะมีสองประเภทราชอ,องครักษ์ประจํานะครับราชอ,องคลักษ์ประจํานั่นก็คือประจําอยู่ในวังเลยนะครับทําหน้าที่ประจําในวังเลยส่วนราชอ,องคลักษ์ที่วปรลอย่างแม่ทัพภาคสองอันนี้คือพวกประจําอยู่หัวเมืองครับประจําคุมกองกําลังต่างๆอะไรอย่างนี้นะครับ เดือนหนึ่งก็จะไปเข้าเวรนะครับไปถวายงานครั้งหนึ่งนะครับไปเข้าเวรนะครับหลังจากตำรวจก็เหมือนกันครับตำรวจก็เหมือนกันเช่นผมเป็นผู้บังคับการจังหวัดกาญจนบุรีก็จะเป็นนายตำรวจลาดสำนักนะครับแต่ไม่ใช่ประจํานะครับถ้าประจําก็อยู่ในวังเลยนะครับก็จะไปเข้าเวรนะครับพอกเกษียณไปแล้วเนี่ยพอกเกษียณแล้วเนี่ยก็จะได้รับคัดเลือกครับ รับคัดเลือกส่วนใหญ่ก็จะเป็นนายทหารนายตำรวจที่เคยถวายงานอยู่นะครับที่มีไหล่ขวามีวอลปอนะครับก็จะได้นะครับจนกระทั่งประมาณ3เดือน้งครับไปเข้าเวรครั้งหนึ่งน่าจะประมาณ3เดือนไปเข้าเวรครั้งนะครับแล้วก็ทําไปถึงอายุ70ครับ อายุเจ็สิบก็จะปลดนะครับจะปลดนะครับถือว่าแก่แล้วนะครับสุขภาพไม่ค่อยดีแล้วก็จะปลดนะครับไปยืนเวรน,นั่งเวรอะไรก็ะจะไม่ไหวนะครับแล้วก็ห้ามเล่นการเมืองห้ามรับตําแหน่งทางการเมืองอะไรเด็ดขาดนะครับต้องวางตัวเป็นกลางนะครับวางตัวเป็นกลางแต่ถ้าใครจะไปลงการเมืองก็ต้องต <you> ้องขอญาตลาออกนะครับต้องขอญาตลาออกนะครับเพราะว่าจะ ทำให้ภาคมันไม่สวยงามนะครับเป็นกฎเลยครับถ้าใครจะไปเป็นสมาชิกรรคการอใครจะไปรับตําแหน่งทางการเมืองต้องลาออกครับต้องลาออกก่อนนะครับแม้ท้าภาคสองก็ต้องไปทําหน้าที่นี้นะครับทําหน้าที่นี้นะครับแต่ว่าไม่ได้มีบทบาทในการที่จะสั่งการกําลังลบอะไรนะครับนะครับไม่มีไม่มีบทบาทที่จะไปสั่งการอะไรได้นะครับถือว่าเกษียณไปแล้วนะครับถือว่าเกษียณไปแล้ว ท่านไกลบุญสวดทรงไกลบุญสวดทรงนี่คือเป็นตําแหน่งตําแหน่งดีครับถือว่าเป็นตําแหน่งดีนะครับคือเป็นรองรองผู้ญชาก,การรักษาพระองค์ฝ่ายตํารวจนะครับไกลบุญสวดทรงนี่นะครับอันนี้ได้รับพระมหากรุณาที่คุณจะองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวนะครับแต่งตั้งพลตารวจเอกไกลบุญสวดทรงเนี่ยไปเป็นรอง ลองเดี๋ยวลองลองหน่วยรักษาพระองค์นะครับลองหน่วยรักษาพระองค์ครับเป็นลองผู้จัดการหน่วยรักษาพระองค์ฝ่ายตํารวจนะครับเป็นตําแหน่งใหม่นะครับมีตํารวจที่ได้รับตําแหน่งนี้ก็มีท่านพลตำรวจเอกทิติราชหนองหารพิทักษ์นะครับแล้วก็จะมีพลตารวจตีชัยทัศน์บุญขำและก็มี ไก่พลนํำรวจเอกไกลบุญสวดทรงเนี่ยนะครับเนี่ยนะฮะที่เข้าไปรับตำแหน่งอันนี้อยู่ในวังเลยครับอยู่ในวังเลยต้องมีงานประจำนะครับปฏิบัติหน้าที่จนถึงอายุเจ็ดสิบปีครับปฏิบัติหน้าที่จนถึงอายุเจ็ดสิบปีเลยนะครับก็เหมือนกันครับท่านทีดีราชอย่างที่บอกแล้วท่านทีดีราชเป็นรองรองผู้จัดการหน่วยรักษาพระอ,องค์นะฮะมา ท่านครับท่านมนัดคุชย,ยันผมทันท่านครับสมัยท่านเป็นผู้กำกับการตำรวจปูทอนเขตสามนะครับตอนนั้นท่านพลตำรวจตีมนัดคุชย,ยันนะครับลูกชายท่านชื่ออะไรก็ไม่รู้ผมจำชื่อลูกชายท่านไม่ได้แล้วนะครับเคยพาท่านไปเที่ยวเคยพาลูกชาทยาท่านมนัดคุชย,ยันเนี่ยไปเที่ยวป่ากันครับไปเที่ยวป่ากันนะครับเมื่อปีสองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ดนะฮะไม่ได้ไปเที่ยวปา่าในพม่านะ ไปเที่ยวป่าแถวด่านมะขามเปี้ยแถวการอะไรอย่างนี้ไปเที่ยวกันพาเด็กๆไปเที่ยวกันครับพวกนี้ไม่ได้ไปล่าสัตว์อะไรครับมันไปย้ายที่ไปนั่งกินเหล้ากันครับไปนั่งกินเหล้าในปา่า ใช่เม่นขาวครับไอ้เม่นขาวนี่ไปเป็นผู้อุจการตารวจภูธรภาคสี่ครับพลตารวจโทสันติชัยนิรมัยนะครับเม่นขาวนะครับเม่นขาวนี่เป็นมือปราบนะเป็นมือปราบนะครับเป็นทีมงานผมสมัยไปทําคดีหลายๆคดีนะครับเป็นมือเทคนิคครับเป็นมือเทคนิคเขาจะเก่งเทคนิคมากนะครับมือปราบ ไซเบอร์เลยนะครับเป็นมือปราบไซเบอร์เลยนะครับเม่นขาวนี่นะครับดังเม่นขาวนี่มีสิทธิ์ได้เป็นผู้จักการตำรวจแห่งชาตินะเกษียณปี2574นอ่ะนะครับท่านรองสำราวนวลหมายเม่นขาวนี่น่าจะนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น4ี่รุ่นเดียวกับผู้จักการตำรวจตระเวนชายแดนคนใหม่นี่นะครับแล้วก็อ่า สำรานนวลมานี่รุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับพลําเอกสำรานนวลมาเนี่ยรุ่นห้าสิบเอ็ดนะครับไอ้รุ่นห้าสิบรุ่นน้องเม่นขาวสามปีนะครับสำรานนวลมากเกียณปีสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบหกนะครับมันก็อยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนครับวันทัางหน้าอะไรก็เกิดขึ้นได้ไม่มีความแน่นอนแต่ถ้าตามกรอบอวุโสแล้วก็จะเป็นเขาก็เสียญกันหมดก็จะเป็นท่านสำรานนวลมาแล้วก็เป็นท่านจิรภพภูริเดชนะครับ ท่านจิรพเนี่ยโอ้โหตอนนี้เป็นผู้ช่วยผู้จัดการเสมอแห่งชาติแล้วกเกษียณปีโน่นนีครับ25 7 8น้นะครับเจนะครับนะฮะอยู่ที่บุญวาสนาเอาสุขภาพร่างกายแข็งแรงก็พอแล้วพี่น้องใครได้ดีเราก็ดีใจด้วยแค่นั้นพอใจครับนะฮะมา หน่วยพิสูจน์หลักฐานดีครับไปสมัครเลยครับมีความเจริญนะเดี๋ยวนี้นะจะเป็นผู้หญิงผู้ชายไปอยู่หน่วยพิสูจน์หลักฐานเนี่ยเป็นนักวิทยาศาสตร์นักคีวะเคมีอะไรอย่างนี้นะครับไปเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานเลยนะครับแล้วก็มีความเจริญก้าวหน้าได้ถึงเป็นในพลเลยนะแม้จะเป็นผู้หญิงเป็นถึงพลตำรวจตรีพลตำรวจโทได้เลยนะครับไม่มีใครมาแข่งด้วยถือว่าเป็นสายงานวิชาชีพ พวกตำรวจโรงพักนักเรียนในร้อยพวกจบปริญญามาแข่งกับไอ้ไอ้นักชีวะเคมีอะไรพวกนี้ไม่ได้นะครับนักตรวจพิสูจน์อะไรอย่างเงี้ยนะครับไปเป็นตำรวจพิสูจน์หลักฐานดีครับนะครับเดี๋ยวนี้เวลาจะจับคนร้ายต้องใช้พิสูจน์หลักฐานเป็นหลักครับเราจับกันด้วยพยานหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ครับใช่ที่เขาเรียกเทวดาเสื้อฟ้านะ่นะครับ รู้จักครับท่านพลตำรวจโทนพดลเพื่อโสพลนะครับนี่เขาเป็นวีรบุรุษแดนใต้นะครับไปโดนไปไปกู้ไปดูตำรวจได้รับบาดเจ็บนะครับแล้วก็ไปโดนระเบิดซ้ำมาสาหัสเลยนะครับพิการเลยนะครับใส่แขนเทียมขาเทียมนะครับรู้จักครับพลเอกไตรลัตนะครับท่านโอเร่นะครับ รู้จักสนิทสนมกันดีครับเป็นคนน่ารักนะครับนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น35นะครับเป็นในตำรวจติดตามสมเด็จพระราชินีพระพันปีหลวงเนี่ยครับตอนนี้ท่านไปอยู่ไหนแล้วก็ไม่รู้นะครับไม่ได้ติดต่อกันนานลนะครับเม่นขาวเป็นคนดีครับ เม่นขาวเป็นคนดีครับใช้คำว่าผมรับประกันว่าเม่นขาวพลตำรวจโทสันติชัยนีลาใหม่ที่จะไปเป็นผู้อุจการตำรวจภูธรภาคสี่คนนี้เป็นคนดีนะครับไม่ใช่คนของนักการเมืองอะไรนะครับผู้อุจการตำรวจแห่งชาติเป็นคนเลือกไปนะครับเดิมเลยเนี่ยเขาเป็นผู้อุจการตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะครับตอนนี้พื้นที่ที่จะต้องไปรับผิดชอบ เป็นผู้จัดการตำรวจภูธรภาค4มันต้องรับผิดชอบพื้นที่แนวชายแดนระหว่างไทยกับเขมรด้วยไงภาค4นี่ถือว่าเป็นภาคที่ใหญ่ที่สุดนะครับมีผู้ใตบ้บังคับบัญชาตั้ง150กว่าสถานีนะครับใหญ่สุดนะครับ150กว่าสถานีนะครับกองตํารวจกองจัาการตํารวจภูธรภาค7เนี่ยรับผิดชอบแค่104สถานี หนึ่งร้อยสี่สถานีแต่กองชักการตํารวจภูธรภาคสี่นี่ร้อยไอ้สองร้อยห้าสิบแปดสถานีนะครับภาคสามเท่าไหร่ไม่รู้ภาคสามก็ใหญ่ภาคสี่ใหญ่สุดครับภาคสี่ใหญ่สุดนะครับภาคสี่นี่กองชักการตั้งอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะครับรับผิดชอบอุบนอูดรนนะครับเมืองชายแดนท้งนั้นนะครับภาคสามนี่จะโคราชครับรับผิดชอบโคราชนะครับ ภาคสามภาคสี่นี่ถือเป็นกองบัญชาการใหญ่นะครับนะครับโอ้ยไอ้ไอ้บรรลือสัก